สวัสดีค่ะมาฟังเรื่องเล่าจิ้งจอกภูเขาหิมะผลงานเขียนของกิมย้งกันต่อนะคะ อี พี ที่ยี่สิบสาม เมื่อทั้งหมดตกลงจะไปสืบเสาะหาสมบัติด้วยกัน หลวงจีนจึงเอ่ยถามขึ้นว่า คนในตึกนี้กับเมียวเยือกหลังจะจัดการอย่างไร แต่เมื่อเหลียวมองไปรอบห้อง ก็กลับพบว่า ผู้คนของตึกนี้ ล้วนหายไปหมดสิ้นแล้ว แต่สาวใช้ของนางพลันถลันออกมา กัดมือมันอย่างดุดันเข้าเสียก่อนจนดาบร่วงหล่น องครักษ์หลวงเจ็บแปลบสุดทนรีบตวัดมือจะต่อยใส่สาวใช้ หัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยจึงรีบยื่นมือออกมาขวาง พี่เล่า เรื่องหาขุมทรัพย์สำคัญกว่าอย่าไปเสียเวลากับผู้คนเล็กจ้อยเหล่านี้เลย หัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยนั้นเป็นคนรอบคอบไม่เหมือนกับราชองครักษ์ ที่พอมีอำนาจก็เข็นฆ่าชาวบ้านเป็นว่าเล่นเช่นผักปลา ในใจมันหวนคิดเกรงเกรงพุดหน้าทองพ่อของนาง ว่าหากเกิดหนีรอดจากการจับกุมมาได้ จะต้องตามมาล้างแค้นพวกตนเป็นแน่ จึงออกหน้าขวางไว้ สถานฟ้าทักษิณเองก็มีใจตรงกัน รีบเอ่ยเสริมว่า ท่านราชองครักษ์ พวกเรารีบไปค้นหาขุมทรัพย์กันเถอะ อย่ามามัวเสียเวลาอีกเลย สาวใช้เมื่อหันไปเห็นหลวงจีนเดินไปหาเมียวเยียกลังจึงรีบเข้ามาขวาง หลวงจีนจึงหันมาฟาดนางสลบไป แล้วหันมาสกัดจุดเมียวเยียกลัง ช้างแชบุญเห็นดังนั้นจึงย่อตัวช้อนอุ้มนางไปห้องด้านใน ซึ่งห้องนี้ใช้เป็นห้องรับรองแขกของเจ้าของตึก หลังจากนั้นก็ถอดเสื้อชั้นนอกของนางออกเหลือแต่เอี้ยมภายใน แล้วปล่อยผ้าม่านลงคลุมเตียงเอาไว้ บอกกับทุกคนว่าหากจุดคลายแล้วนางคงไม่กล้าเดินเพ่นพ่านไปไหนเพราะไม่มีเสื้อผ้าติดกาย ทุกคนจึงไม่สนใจนางอีก เมื่อจัดการเสี้ยนหนามลงได้แล้ว องครักษ์จึงถือลายแทงเดินนำหน้า หลวงจีนถือดาบเดินเคียงข้าง นำหน้าผู้คนลงจากยอดเขาในทันที ตามลวดลายบนดาบ คือมังกรสองตัวหันหน้าชิงมกซึ่งอยู่ตรงกลาง แล้วตามแผนที่ลายแทง บอกว่าขุมทรัพย์อยู่เบื้องหลังยอดเขาผู้กันหยกนี้ ดังนั้นพอทุกคนลงมาถึงตีนเขาจึงเดินอ้อมไปทางด้านหลัง เดินกันไปได้สักพักก็ได้ยินเสียงทางด้านเบื้องหลังจึงหันกลับไปมอง เห็นคนชุดขาวกำลังเหาะไต่ขึ้นสู่ยอดเขาผู้กันหยกที่พวกตนเพิ่งลงมา คนผู้นั้นก็คือจิ้งจอกภูเขาหิมะนั่นเอง เห็นดังนั้นทุกคนจึงต่างเร่งฝีเท้ามุ่งหน้าไปยังเขาเบื้องหลังทันที เมื่อมาถึงเขาที่เป็นดังมุกตรงกลางลายดาบ ต่างสืบเสาะค้นหาทางเข้าไม่เจอ จนแต่สารเนี้ยสังเกตว่าพลอยแดงที่ด้ามดาบนั้นฝังผิดด้าน เมื่อแกะออกดูจึงเห็นว่ารอยบุ๋มที่ใช้ฝังพลอยสีแดงนั้นแกะสลักเป็นรูปหัวธนูชี้ไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ปลายสุดของลูกธนูมีวงกลมเล็กๆวงหนึ่ง ทุกคนจึงหาทางเข้าของถ้ำเจอในที่สุด เมื่อมาถึงถ้ำที่หมาย ก็พบว่าถ้ำขุมทรัพย์นี้หนาวเย็นยิ่งนัก มีน้ำแข็งจับเกาะหนาแน่น ภายในมืดมิด ต้องใช้กิ่งไม้นอกถ้ำจำนวนมากมาจุดคบไฟนำทางจึงจะมองเห็น เดินเข้ามาภายในได้สักพัก ช้างแจบุญก็พบเจอพู่กันทองอันหนึ่ง ชาววุ้นขีหยิบขึ้นมาดู ปลายด้ามสลักคำว่าอัน เหมือนที่ช้างแจบุญเคยให้มันดูตอนไล่ตามสองพ่อลูกแซ่เทา ทีแรก มันนึกว่าเป็นของเทาจื้ออัน แต่เทาจื้ออันปฏิเสธว่าไม่ใช่ ทุ่มเถียงกันไปมาพักใหญ่ จนสุดท้ายเมื่อมือเจ็ดดาวมาเห็นจึงบอกว่าเป็นอาวุธลับของปู่ช้างแชปุน นามช้างอันปา เดินกันต่อมาอีกสักพัก ทั้งกลุ่มก็เจอโขดหินทรงกลมสองก้อนซ้อนสกัดทางเข้าเอาไว้ ระหว่างหินสองก้อนนั้นมีน้ำแข็งเกาะตัวกันอย่างหนาแน่น ทำให้ขยับหินไม่ได้ สถานฟ้าทักษิณเสนอให้ละลายน้ำแข็ง ดังนั้นจึงพากันไปเก็บกิ่งไม้มาจุดไฟ ทำให้น้ำแข็งละลาย เพื่อจะกระเยื่อนเปิดทางเป็นช่องให้เดินเข้าได้ เมื่อทางเข้าเปิดพอทุกคนก้าวเข้าไป ต่างสายตาพลั่งพลาย อาปากค้าง เพราะภายในถ้ำทั้งสี่ด้านกองสุมไปด้วยขุมทรัพย์อัญมณีและไข่มุกมากมายนับไม่ถ้วน ตื่นเต้นกันได้สักพักก็ได้ยินเสียงชั้นแชบุญร้องว่ามีคน หลังชี้มือไปยังผนังด้านใน ภายใต้แสงไฟที่ส่องเข้ามา ทุกคนเห็นเงาดำสองร่างลางเลือนอยู่อีกฝั่ง ทั้งหมดต่างหยุดชะงักกัน เจ้าเป็นใคร เสียงหลวงจีนร้องถามแต่ก็ไม่มีเสียงใดตอบกลับมา สำเงาสองร่างนั้นก็ยังไม่เคลื่อนไหว ที่สุดจึงเดินนำทุกคนก้าวยาวๆอ้อมกำแพงน้ำแข็งไป มือขวาถือดาบมือซ้ายชูคบไฟส่องต้องใบหน้าคนทั้งสอง ที่แท้ ทั้งสองคนนี้เสียชีวิตมานานแล้ว ใบหน้าทะมึงทึงบิดเบี้ยว ทั้งสองคนต่างถือมีดสั้นปักใส่ร่างฝ่ายตรงข้าม คนหนึ่งถูกแทงที่อก อีกคนถูกแทงที่ท้อง ดูจากสภาพแล้วเหมือนลงมือฆ่าฟันกันเองจนตาย มือเจ็ดดาวขยับไปดูศพร่างที่เตี้ยกว่าใกล้ๆแล้วพลันหมอบกราบร้องว่า อาจารย์ที่แท้ท่านอยู่ที่นี่เอง ช้างอันปาผู้นี้เป็นพ่อของช้างกุยลงและเป็นปู่ของช้างแชปุน ภายในถ้ำแห่งนี้หนาวเย็น ซากศพจึงไม่เน่าเปื่อยเห็นเขาหน้าเดิมได้อย่างชัดเจน เมื่อหลายสิบปีก่อน ช้างอันปากับบิดาของพุทธหน้าทองหายสาบสูญไปในยุทธจักร เล่าลือกันว่าถูกโอเจกตอทำร้าย จึงเป็นสาเหตุที่พุทธหน้าทองกับช้างกุยลงออกตามหาโอเจกตอเพื่อล้างแค้น มีคาดว่าคนทั้งคู่จะมาพบเจอขุมสมบัติแล้วคงเกิดความละโมบครอบงำจิตใจ ลงมือต่อกัน ท้าวแปะสวยแล้วถอนใจกล่าวว่า ตอนนั้น ที่โอเจกตอวานคนไปบอกกับพุทธหน้าทองแล้วช่างกุยลง ว่ารู้สาเหตุการตายของผู้อาวุโสทั้งสอง แต่คนทั้งสองตายผิดวิสัย ไม่อาจบอกกล่าว ได้แต่พามาให้ดูด้วยตาตนเอง ที่แท้ หมายความเช่นนี้เอง แสดงว่าโอเจกตอต้องเคยมาที่นี่ แต่เห็นขุมทรัพย์ กลับไม่หยิบฉวยเคลื่อนย้ายอะไรไป น่าแปลกใจจริงๆช้างแชปุนจึงเล่าถึงเรื่องวันที่นางขี่ม้ารั้งท้ายคนในสำนักมังกรฟ้าที่ติดตามสองพ่อลูกแซ่เทาไป ขณะนั้น มีคนผู้หนึ่งหนวดเครารุงรัง ดื่มสุราเหมือนเมาไม้ขี่ม้าเข้ามาเทียบใกล้ ถามว่านางใช่ลูกสาวช้างกุยรงหรือไม่ พอนางตอบว่าใช่ คนผู้นั้นก็ดีดพู่กันทองอันเล็กมาให้ ซึ่งคนดีดนั้นก็ไม่ใช่ใครเป็นจิ้งจอกภูเขาหิมะนั่นเอง ผู้คนฟังแล้วก็ต่างงงงัน โอเจกตอได้พบถ้ำนี้เพราะเคยมาที่นี่ แต่โอฮุยได้พู่กันทองนี้มาได้อย่างไร ต่างคาดเดากันว่า โอเจกตออาจจะเก็บไปแล้วทิ้งไว้ที่บ้าน โอฮุยคงไปพบเจอเมื่อโตขึ้นแล้ว มือเจ็ดดาวบอกว่าพู่กันนี้ หัวพู่กันหมุนเปิดออกได้ให้ช้างแชบุญเปิดดู เมื่อเปิดออกภายในมีกระดาษม้วนอยู่แผ่นหนึ่งจริงๆ เขียนข้อความไว้ว่า ผู้คนสำนักมังกรฟ้า ขามาเดินทางขับขี่มา ขากลับ ต่างปลิดปลิวลอยละล่อง ความหมายคือขามาเป็นคนขากลับ ล้วนล่องลอยกลายเป็นวิญญาณ คนสำนักมังกรฟ้าอ่านข้อความแล้วต่างครุ่นคิดหวาดหวั่นไม่น้อย แต่เมื่อหันไปเห็นทั้งหลวงจีนองครักษ์หลวงและเฒ่าแปะสวย ต่างยกดาบเข้าผ่าน้ำแข็งกอบโกยทรัพย์สมบัติกัน จึงล้วนบังเกิดความโลภขึ้นบดบังความหวาดกลัวจนหมดสิ้น ต่างพากันรีบรุดเข้าฟันน้ำแข็งหยิบฉวยสมบัติยัดเข้าอกเสื้อกันทั่วหน้า การตายที่เป็นปริศนามาหลายสิบปีของผู้อาวุโสทั้งสองตระกูลก็มาเปิดเผยกันเอาในบทนี้นะคะ เหมียวเยือกหลังที่โดนจี้สกัดจุดจะเป็นเช่นไรต่อไป และพุทธหน้าทองจะติดกับดักเหมือนอย่างที่องครักษ์หลวงได้บอกกล่าวเอาไว้กับทุกคนหรือเปล่า มาติดตามกันต่อในบทหน้านะคะ ฟังกันแล้วชอบไม่ชอบอยากแนะนำที่ตรงไหนทิ้งข้อความเอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะจะได้เก็บเอาไปปรับปรุงในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้และพบกันใหม่ในบทหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ